เครื่องบินลำเลียงทางทหาร C-130 Hercules เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งพลังของกองทัพอากาศที่มีประวัติยาวนานและมีชื่อเสียงทั่วโลก เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจหลากหลาย ทั้งการขนส่งกำลังพลยุทธภัณฑ์สิ่งของบรรเทาทุกข์รวมถึงภารกิจช่วยชีวิตในพื้นที่ห่างไกล C-130 ได้รับการผลิตโดยบริษัท Lockheed Martin ของสหรัฐอเมริกาและได้รับการใช้งานในกว่า 70 ประเทศรวมถึงประเทศไทยที่ได้ใช้รุ่นนี้มาหลายทศวรรษ ด้วยความทนทานและความสามารถในการบินขึ้นลงในพื้นที่จำกัดทำให้ C-130 เป็นเครื่องบินที่มีความยืดหยุ่นสูงและเชื่อถือได้อย่างมากในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นสนามบินหลักหรือทางวิ่งชั่วคราวกลางภูเขา ในกองทัพอากาศไทย C-130 มีบทบาทสำคัญในการขนส่งยุทธภัณฑ์และกำลังพลระหว่างฐานทัพต่างๆทั่วประเทศรวมทั้งการปฏิบัติการบรรเทาภัยพิบัติในช่วงน้ำท่วมหรือเหตุการณ์ฉุกเฉิน เช่นการส่งอาหารและเวชภัณฑ์ไปยังพื้นที่ที่เข้าถึงยาก นักบินและช่างเทคนิคของไทยได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มข้นเพื่อให้สามารถดูแลและใช้งานเครื่องบินชนิดนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ C-130 ของไทยหลายลำได้รับการปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องยนต์เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการปฏิบัติการ คุณสมบัติเด่นของ C-130 คือความสามารถในการบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่า 20 ตันพร้อมระบบใบพัด 4 เครื่องยนต์ที่ให้แรงขับมหาศาลสามารถบินได้ระยะไกลกว่า 3,800 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงภายในลำเครื่องมีพื้นที่กว้างขวางสำหรับบรรทุกสัมภาระหรือทหารมากกว่า 90 นายขึ้นอยู่กับภารกิจที่ได้รับนอกจากนี้ยังสามารถปรับเปลี่ยนเป็นเครื่องบินลำเลียงพิเศษได้เช่นเครื่องบินพยาบาลหรือเครื่องบินตรวจการทางทะเล ซึ่งเพิ่มความอเนกประสงค์ให้กับกองทัพ C-130 Hercules ยังเป็นเครื่องบินที่ได้รับการยกย่องเรื่องความปลอดภัยและความทนทานในสนามรบ ในหลายภารกิจทั่วโลกเครื่องบินรุ่นนี้สามารถร่อนลงในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยฝุ่น โคลนหรือหิมะได้อย่างมั่นคงระบบกันกระแทกของล้อและโครงสร้างลำตัวถูกออกแบบมาให้รับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยมจึงไม่แปลกที่ C-130 จะถูกเรียกว่าม้าศึกเหล็กแห่งท้องฟ้า เพราะไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะอากาศแบบใด มันก็ยังคงทำหน้าที่ได้อย่างไม่หวั่นเกรง ภาพที่เครื่องบิน C-130 บินเรียงแถวเหนือท้องฟ้าไทยถือเป็นภาพที่สร้างความภาคภูมิใจให้แก่คนไทยเสมอ เสียงใบพัดที่ดังสนั่นและลำตัวสีเทาเขียวที่สะท้อนแสงอาทิตย์คือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความเสียสละของทหารอากาศไทย ในแต่ละภารกิจนักบินเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินและทีมช่างซ่อมต่างร่วมแรงร่วมใจอย่างเต็มที่ เพื่อให้ทุกเที่ยวบินปลอดภัยและประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการส่งกำลังพลไปปฏิบัติหน้าที่ชายแดน หรือการขนส่งสิ่งของไปช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน C-130 คือเพื่อนคู่ใจของพวกเขา ด้วยเหตุนี้ C-130 Hercules จึงไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขนส่งธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น ความสามัคคีและพลังแห่งการปกป้องประเทศของกองทัพอากาศไทย มันเป็นตัวแทนของเทคโนโลยีที่ผสานกับหัวใจของผู้กล้า ที่พร้อมจะทะยานสู่ท้องฟ้าเพื่อทำหน้าที่อย่างเต็มกำลัง